สวัสดีค่ะอ้อมเฮลตี้นี่คะวันนี้นะคะเอามาบอกว่ารอยสิวเก่ากับรอยสิวใหม่นะคะ ควรรักษายังไงและควรใช้อะไรบ้างค่ะ รอยสิวใหม่นะคะ ในที่นี้หมายถึงว่ารอยสิวรอยดำรอยแดงนะคะ ที่เพิ่งเกิดได้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เนาะ รอยสิวใหม่เนี่ยค่ะ ใช้สกินแคร์กับหน้าอย่างเดียวได้นะคะ ที่จะช่วยให้รอยสิวหายได้เร็วสำหรับสกินแคร์ที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็น สาม ตัวนี้นะคะ ที่ใช้บำรุงผิวก็คือจะเป็นน้ำตบออร์แกนิกนะคะ Quick Fix นะคะ แล้วก็ Argan Oil นะคะ เพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นออร์แกนิกนะคะ โดยเฉพาะน้ำตบแล้วก็ Argan Oil นะคะ ไม่มีส่วนผสมของสารเคมีที่ก่อการระคายเคืองเลยเนาะแล้วก็อีกตัวนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยสิวใหม่หรือรอยสิวเก่าก็ตามนะคะ ก็คือกันแดดนะคะ ให้ทุกคนเลือกใช้กันแดดที่ไม่ก่อการระคายเคืองนะคะ ถ้าได้เป็น physical sunscreen และปลอดเคมีนะคะ ก็จะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณใช้สกินแคร์ที่ช่วยลดรอยสิวลดจุดด่างดำนะคะ แต่ว่าไม่ใช้กันแดดนะคะ สกินแคร์ที่ใช้ไปทั้งหมดนะคะ ก็เกือบจะไม่มีผลอะไร เพราะเราไม่ได้ใช้ตัวกันแดดที่จะช่วยป้องกันการเกิดเม็ดสีผิวที่มันจะทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือว่าเมลานินใต้ผิวที่มันจะสีเข้มขึ้นเนาะ ดังนั้นกันแดดนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นสำหรับทุกคน โดยเฉพาะคนที่ต้องการรักษารอยสิวเก่ารอยสิวใหม่ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับเม็ดสีผิวเนาะเพิ่มเติมนะคะ ถ้าใครที่ผิวอะไม่มีความแดง ไม่มีสิวอักเสบ สิวผด สิวหนองแล้วนะคะ สามารถใช้สครับแบบเนื้อละเอียดนะคะ สครับผิวนะคะ เพื่อช่วยผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนได้นะคะต้องให้ผิวแบบแข็งแรงก่อน ไม่มีผดผื่น ไม่มีความแดง ไม่มีอาการแพ้ ไม่มีสิวอักเสบ สิวหนองแล้วเนาะ ถึงจะใช้แล้วก็ควรใช้แบบที่เป็นเนื้อละเอียดด้วยนะคะ ถ้าผิวยังไม่แข็งแรงนะคะ หรือว่ามีผดผื่น สิวอักเสบ สิวหนองนะคะ หรือมีความแดงอยู่บนผิวนะคะ ก็แนะนำใช้สกินแคร์สีตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยทั้งรักษาสิวบวกกับรักษารอยสิวที่เพิ่งเกิดใหม่ได้นะคะ เพราะว่าสกินแคร์ทั้งหมดที่อ้อมเลือกมาให้ทุกคนนะคะ ก็คือเป็นสกินแคร์ที่เคมีน้อยมาก แล้วก็บางตัวไม่มีเลยนะคะ แล้วก็เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติที่ทั้งรักษาสิวแล้วก็รักษารอยสิวใหม่ได้ดีมากค่ะ และสำหรับรอยสิวที่เป็นรอยสิวเก่านะคะ นานกว่า สามถึงสี่ สัปดาห์แล้วนะคะ แนะนำว่าควรจะใช้สกินแคร์ที่แนะนำร่วมกับการทานวิตามินที่ช่วยลดรอยสิวควบคู่กันไปด้วยนะคะ เพราะว่ารอยสิวเก่านะคะ จะอยู่ในชั้นผิวที่ลึกลงไปอีกนะคะ แล้วก็ทำให้หายช้ากว่ารอยสิวใหม่แน่นอนนะคะ ดังนั้นจำเป็นต้องใช้ทั้งสกินแคร์แล้วก็จากภายในนะคะ ควบคู่กันไปด้วยเนาะใช้สกินแคร์ที่แนะนำไปก่อนหน้านี้นะคะ ควบคู่กับการทานวิตามินตัวนี้นะคะ จะช่วยลดรอยสิวนะคะ ได้ดีนะช่วยทั้งสองทางนะคะ ทั้งจากภายนอกแล้วก็จากภายในด้วยนะคะทำให้รอยสิวเก่าอ่ะหายเร็วขึ้นกว่าการใช้สกินแคร์อย่างเดียวเนาะทุกคนเข้าใจเนาะว่ารอยสิวเก่าอ่ะมันสะสมมานานแล้วก็เป็นรอยสิวที่มันอยู่ในชั้นที่ลึกนะคะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องใช้ทั้งภายนอกและภายในช่วยกันเสริมกันนะคะ และอ้อมมีอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกกับทุกคนนะคะ ที่จะทำให้รอยสิวหายช้าหรือหายเร็วนะคะ ก็คืออายุนั่นเองค่ะ เพราะว่าทุกคนสังเกตนะ ถ้าตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่อะประมาณแบบเพิ่งวัยรุ่นนะคะ รอยสิวอะถึงจะเป็นเรารู้สึกว่า มันเป็นเยอะแต่ว่ามันก็จางลงได้เร็วนะ ตอนที่ยังเป็นเด็กเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันช้าจังแต่พอคุณโตขึ้นมาสิสักประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ บวกไปแล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยรอยสิวไม่ได้เป็นรอยใหญ่เลยแต่ทำไมแบบมันไม่หายสักทีมันยังเป็นรอยอยู่นั่นแหละนะคะ เพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ กระบวนการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ของร่างกายทั้งที่ตัวแล้วก็ที่หน้าค่ะ มันทำงานได้ช้าลงนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพในการผลัดเซลล์ผิวอ่ะมันก็จะไม่เท่ากับตอนที่เรายังเป็นเด็กๆอยู่แล้วเนาะคนที่อายุมากแล้วนะคะ ก็จะสร้างเนื้อเยื่อใหม่นะคะ ได้น้อยแล้วก็ช้ากว่าคนที่ยังเด็กอยู่เนาะสังเกตได้เด็กๆก็คือผิวเปล่งปลั่งสดใสนะคะ ถึงไม่ต้องทำอะไรกับหน้ามากนะ แต่คนที่อายุมากแล้วนะคะ ถึงจะพยายามทำอะไรกับหน้ามากนะคะ มันก็จะได้ดีเท่าเท่าที่มันจะได้ อันนี้พูดตามจริงเนาะมันก็จะได้เท่าที่มันจะได้จริงๆเนาะสำหรับคนที่อายุ ยี่สิบห้าบวกสามสิบบวกสามสิบห้าบวกสี่สิบบวกแล้วนะคะ ที่ต้องการรักษารอยสิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยสิวใหม่หรือรอยสิวเก่าก็ตามนะคะ ควรจะใช้วิธีเดียวกับการรักษารอยสิวเก่านะคะ เพราะว่ากระบวนการผลัดเซลล์ผิวของเรานะคะ ไม่ได้ดีเท่าเด็กๆแล้วควรจะใช้ทั้งสกินแคร์นะคะ แล้วก็วิตามินนะคะ ที่ทานเพื่อช่วยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในทำให้รอยสิวมันหายเร็วขึ้นนะว่าถ้ายิ่งปล่อยไปนานๆมันก็หายแหละ แต่ว่ามันจะหายช้ามากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นความจริงที่อ้อมเจอกับตัวเองนะ เพราะว่า อพอแก่แล้วถึงมีรอยสิวแค่นิดเดียว แต่ว่ามันจะหายช้ามากจริงๆค่ะ ทุกคนสังเกตตัวเองกันได้นะ ว่าเป็นแบบนี้ไหมนะคะ แล้วบอกลงมาหน่อยว่ารอยสิวหายช้าเหมือนกันแล้วอ้อมให้อีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่จะช่วยให้การรักษารอยสิวที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆนะคะ หายได้เร็วๆ ก็คือตอนที่เป็นสิวอย่าพยายามไปแคะแกะเกาสิวนั้นนะ เพราะว่าถ้าเราไปแคะแกะเกาจนมันมีเลือดมีน้ำหนองออกมานะคะ ผิวก็พยายามจะสมานตัวเองโดยการที่ให้เนื้อเยื่อนะคะ มาคลุมไว้คลุมปิดผิวหนังส่วนนั้นไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไปแกะสิวแล้วนะร่างกายจะเข้าใจว่าอันนั้นเป็นแผลอย่างหนึ่งเหมือนที่มันเป็นแผลตามตัวเรานี่แหละเวลาเลือดออกมันก็มีเนื้อเยื่อบางๆอะค่ะมาคลุมไว้อีกนะคะ การไปแคะแกะเกานะคะ ก็จะยิ่งทำให้ผิวบริเวณนั้นมันช้ำมีทั้งรอยแดงรอยดำลึกกว่าคนที่ไม่กดสิวไม่แกะแคะสิวนะถ้าใครอยากให้รอยสิวใหม่อะค่ะหายเร็วๆก็แนะนำให้ไม่แคะแกะเกาสิวนะคะ ปล่อยให้หัวสิวนะแข็งตัวแล้วค่อยสะกิดออกแบบนั้นนะคือจะดีที่สุดยกเว้นที่คุณไปหาผู้เชี่ยวชาญแล้วให้เขาช่วยกดสิว เขามีวิธีที่จะช่วยทำให้บริเวณที่กดสิวนะคะ ไม่ช้ำเนาะดังนั้นการที่จะทำให้รอยสิวใหม่หายได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือการดูแลตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นสิวนี่แหละอย่าไปยุ่ง กับผิวให้มันมากนักนะไปแค่อย่าไปแบบจดจ่อกับสิวมากนักนะคะเพราะการที่เราแบบว่าเอออยากให้สิวหายเร็วก็เข้าใจแต่ว่าเราไปแคะแกะเกาก็ทำให้รอยสิวนั้นมันลึกมันช้ำนะคะเป็นรอยแดงรอยดำที่หายช้าถึงแม้จะใช้สกินแคร์ที่แนะนำก็ตามนะคะห้ามมือห้ามใจตัวเองไว้อะนะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์กันนะคะกดติดตามไว้นะคะว่าอ้อมก็จะมีคลิปในการดูแลผิวชะลอวัยนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพโดยรวมนะคะให้ผิวแก่ช้าขอให้พรให้กับทุกคนที่ตั้งใจลงมือทำนะคะก็จะมีผิวที่เรียบเนียนละเอียดกระจ่างใสไปด้วยกันค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย